อยู่กันที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันที่เรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะโดยได้รวบยาบ้า1 ล้านเม็ดค่ะคาด่านแก่งปันเต้าพร้อมผู้ต้องหา1รายรับสารภาพทำมาแล้วเป็นครั้งที่2ทางด้านของกองบังคับการควบคุมปราบปรามยาเสพติดที่1ได้จัดกำลังพลร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงดาวปฏิบัติภารกิจประจำจุดตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณจุดตรวจแก่งปันเต้าตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่พบรถยนต์ต้องสงสัยเข้ามายังจุดตรวจนะคะโดยคนขับมีท่าทางมีพิรุธค่ะจึงได้ทำการเรียกให้หยุดเพื่อขอทำการตรวจค้นโดยพบยาบ้าประมาณ1 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ที่กระโปรงหลังค่ะโดยมีกระเช้าของขวัญวางพรางด้านบนเบื้องต้นก็สารภาพว่าทำมาแล้ว2 ครั้งนะคะ
ค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะพลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองเปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่เองค่ะก็ได้เฝ้าระวังและเพิ่มการเข้มงวดมากขึ้นซึ่งในช่วง 6 เดือนกับ 8 วันที่ผ่านมาสามารถจับกุมยาบ้ากว่า 89.7 ล้านเม็ดไอซ์ 1,200 กิโลกรัม เฮโรอีน 230 กิโลกรัมปะทะกลุ่มขบวนการไปแล้วกว่า 28 ครั้ง ฝั่งตรงข้ามเสียชีวิต 29 ศพ ได้สั่งการให้หน่วยในพื้นที่ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ก็เป็น ยาเสพติดตามแนวชายแดนนะคะซึ่งก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วยาเสพติดเนี่ยมันจะขนผ่านชายแดนซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้
ค่ะ